น่ะนี่ ช่วยอ่อนโยนกว่านี้ได้ไหม
ได้
โยโคเดระคนน้อง ความรู้สึกของนายหม หมายถึงเรื่องแบบนี้อย่างนั้นเหรอ
มันใช่เวลามาพูดเรื่องแบบนี้ที่ไหนเล่า
もう一回こっち向いて言いたいことがもっとあるから、もう一回こっち向いて本気が揺れる愛のフューチャーだから、こっち向いて回れ地球恋を乗せて、だからこっち向いて偶然じゃない for the future。私から誘う勇気をくださいと月に願うの。切ない心に魔法をかけてみましょう。未来への近道ね。甘くなれ笑顔で君よ溶けちゃえ。今日の夜空を見つめ、ちょっと背伸びて。もう一回こっち向いて言いたいことがもっとあるから、もう一回こっち向いて本気が揺れる愛のフューチャーだから、こっち向いて回れ地球恋を乗せて、だからこっち向いて偶然じゃない for the future。
ตอนที่เจ็ดสักวันจะเป็น My Family
อยู่ดีๆก็ถล่มลงมาเองงั้นเหรอ ตึกเก่าๆคงไม่ทนแรงลมเท่าไหร่สินะ แต่ว่าทั้งสองคนปลอดภัยก็ดีแล้วล่ะ ว่าแต่ว่า เธอน่ะ คิดจะทำอะไรกับสสัตว์เลี้ยงของฉันยะ
เออ มันเป็นอุบัติเหตุนะไม่นับหรอก
เดี๋ยวสิ หยุดเดี๋ยวนี้นะ อุบัติเหตุที่พูดคืออะไร อุบัติเหตุก่อนหน้าหรืออุบัติเหตุอย่างหลัง
พูดเรื่องอะไรกันเหรอคะ
นั่นสิ
แต่ยังไงดี ดีแล้วล่ะค่ะที่ไม่บาดเจ็บ วันนี้ไปนอนได้แล้วนะคะ พรุ่งนี้เป็นวันเปิดเรียนด้วย
อืม ชุดวอร์มของคุณพ่อที่เสียไปเหรอ
โลกพันนั้นน่ะพินาศไปซะได้ก็ดี
ในตอนนั้นคุณเหล็กกล้าได้ขอแบบนั้นออกไป แต่ว่ามันจะจบลงแค่ทำให้โกดังพังแน่เหรอ พอเอาแต่คิดแบบนั้นก็นอนไม่หลับเลย
<laughs> อร่อยจังเลย ปกติที่บ้านจะเป็นขนมปังปิ้ง แต่แบบนี้ก็รู้สึกแปลกใหม่ดี
เด็กสมัยนี้ยังพูดว่าของแปลกใหม่ได้อีกเหรอ
พี่ที่ชอบข้าวราดมายองเนสน่ะ ยังมีหน้ามาพูดอีกเหรอคะ
พูดอะไรน่ะข้าวราดมายองเนสคือความถูกต้องเลยนะ
อ๋อ ขอฉันยืมโทรศัพท์หน่อยได้ไหมอะ ต้องบอกแม่ก่อนเรื่องที่ไปวันเปิดเรียนไม่ได้
แน่นอนค่ะ ฉันใช้ได้เลย
ฮะขอบคุณนะ
ก็ไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกนะ เพราะสาเหตุมันมาจากไต้ฝุ่นเข้าอยู่แล้ว
นั่นนะสิ ขอบคุณนะ แต่ก็เผื่อไว้ก่อนละ
เอ้ย บรรยากาศที่เข้ากันได้แบบนี้นี่มันอะไร เสียแรงที่กังวลเป็นบ้า เอ่อ แต่ว่าความปรารถนาของคุณเหล็กกล้าจบแค่นั้นจริงๆเหรอ
นี่คือว่า
เออ เออ
โทรศัพท์มันโทรออกไม่ได้อะ
เอ๊ะ
จริงๆด้วยไม่มีสัญญาณเลย
สายโทรศัพท์ขาดหรือเปล่านะ
มือถือของฉันก็ไม่มีคลื่นค่ะ
ของฉันก็เหมือนกัน ถึงคิดว่าอยากจะขอยืมโทรศัพท์บ้านเธอไงล่ะ
ก็กะจะดูพยากรณ์อากาศอยู่หรอกนะ แต่ว่าดูเหมือนทีวีมันจะพังไปซะแล้วล่ะ
ว่างจังเลย
ว่างจริงๆนะเนี่ย
มาเล่นเกมกันไหมคะ อยู่แบบนี้ต่อไปก็มีแต่จะเบื่อเปล่า
อะไรนะไพ่เหรอ
ๆ ค่ะ
จะเล่นอะไรอ่ะ
นั่นสินะคะ ไหนๆก็มีกันอยู่สี่คนแล้ว เล่นสลาฟกันไหมคะ
แบบนั้นน่ะเคยเล่นกับเพื่อนมาบ่อยแล้วล่ะ กับเพื่อนนะ แต่แต่อยากยืนยันกฎสักหน่อยอะ
เอ้ย ไม่เคยเล่นสินะเนี่ย
มันเล่นยังไงหรอ
จะอธิบายเดี๋ยวนี้ล่ะค่ะ เพราะพี่เองก็ลืมกดซะทุกทีที่เล่นเหมือนกัน พี่คะ
เออโทษที ฉันคิดว่าจะไปเดินดูรอบๆบ้านสักหน่อยนึงน่ะ
ถ้าหน้าต่างแล้วก็หนูปิดหมดแล้วนะคะ
อืม แต่บ้านเรามันก็กว้างเอาเรื่องอยู่นะ อาจจะมีจุดที่หลงลืมก็ได้
รู้สึกแปลกจังเลยนะคะ ที่พี่พูดแบบนั้น ถึงบ้านจะใหญ่
มาจริงๆเหรอเนี่ย
มาจริงๆเหรอ
เฮ้ย นึกว่าจะแรงขนาดนี้
โอ้
น้ำหลากจนท่วมสินะคะ
เหมือนกับเมื่อสิบปีที่แล้วเลยนะ
เมื่อสิบปีที่แล้วงั้นเหรอ
ก็ที่ฝนตกหนักจนทำงบกั้นน้ำแตกและน้ำท่วมไง จำไม่ได้เหรอ
เออ เรื่องนั้นน่ะ
เรารีบขนของไปที่ชั้นสองก่อนจะดีกว่า น้องชายของโยโคเดระนายเองก็จะช่วยด้วยใช่ไหมะ
เออครับแน่นอนอยู่แล้ว
ห้องไหนก็ไม่ได้เลยค่ะหลังคารั่วหมดเลย
เอ๊ะ แล้วจะเอาไปไว้ที่ไหนดีล่ะเนี่ย
แค่ไต้ฝุ่นลูกเดียวก็ทำให้บ้านทั้งหลังพังได้แบบนี้นี่ แบบนี้มันต้องเป็นเพราะความปรารถนานั่นแน่
อะไรกันเนี่ย แบบนี้ห้องลับก็อันตรายนะสิ ไม่สิมันอยู่ระหว่างชั้นหนึ่งกับชั้นสองไม่มีทางที่ฝนจะรั่วลงมาหรอกเอาล่ะปลอดภัยสบายใจหายห่วง
พี่คะมีห้องแบบนั้นอยู่ด้วยเหรอคะ
เออมีประตูห้องลับอยู่ในตู้เออ ฮะ
งั้นเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าที่นั่นปลอดภัยหรือเปล่าถ้าปลอดภัยก็เอาของไปไว้นั่น
ไม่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 เดี๋ยวก่อนสิทำแบบนั้นไม่ได้นะไม่ได้เด็ดขาดเลยก็ห้องนั้นน่ะ คือที่เก็บข้อมูลและสมบัติล้ำค่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับซึคิโกะยังไงล่ะ หรือจะเรียกว่าพิพิธภัณฑ์ซึคิโกะก็ยังได้เลย
นับจากวันนี้ไปพิพิธภัณฑ์ขอปิดทำการค่ะ
อ้าว
นี่ก็ไม่ผ่านค่ะ
ฮะ
นี่ก็ผิดเหมือนกัน
เออเออ เออ
ส่วนนี้ก็ไม่ได้ค่ะ
ช่างโหดเหี้ยมอะไรแบบนี้
นี่ด้วย นี่ด้วย
เออ
นี่ด้วย นี่ด้วยนี่ด้วย นี่ก็ด้วย
งั้นเดี๋ยวผมไปยกมาให้เองนะ ทั้งสองคนช่วยรอรับที่นี่แล้วกันนะ
เอ๊ะ ให้ฉันช่วยด้วยสิ
ไม่ต้องห่วงยังไงก็เป็นผู้ชายแหละนะให้เป็นหน้าที่ผมเถอะ
บางทีรุ่นพี่น่ะ ก็ดูพึ่งพาได้เป็นบางทีเหมือนกันนะคะ
ก็ก็แค่บางทีแหละแค่เพียงบางทีแหละแต่อาจจะจริงก็ได้นะ
ถึงปกติจะเป็นแบบนั้นแต่มาทำวางมาดในเวลาคับขันแบบนี้เนี่ยก็ลำบากเอาเรื่องเลยนั่นเนี่ย ผมต้องรบกวนลูกๆของคุณอยู่นะครับ เอ๊ะ
เป็นผู้ชายที่มีมารยาทเหมือนกันนี่
อ๋อ
ถ้าทางจริงจังตอนอยู่ต่อหน้าอัฐิที่ระลึกนั่น ประทับใจเลยล่ะ
คืนชีพไหวแล้วเหรอเนี่ย
จะมัวจมอยู่กับความเศร้าไม่ได้หรอกแต่ดูเหมือนจะขนไปหลายอย่างแล้วนี่ขอโทษทีนะ
ไม่หรอกครับ อ๋อ
เป็นผู้ชายที่พึ่งพาได้ในเวลาคับขันจริงๆนะ
ยาจะจริงสิเดี๋ยวต้องขนกล่องนี้ขึ้นไปด้วยสินะเนี่ย
ไม่หรอก
อ๋อ
ถือไปแค่นี้ก็พอแล้วล่ะ
แต่ว่า
กล่องเก็บอัฐิน่ะเอาจริงๆก็เป็นแค่กล่องเปล่าเพราะสิ่งสำคัญทั้งหลายน่ะมันฝังลึกอยู่ในอกนี้แล้ว เหมือนกับท่านอนที่น่ารักของซึคิโกะยังไงล่ะ
พูดดีแท้ๆแต่มาตกมาตายตอนจบทั้งนั้น
ความทรงจำที่สำคัญไม่มีวันหายไปเพียงแค่หลับตาก็ได้เห็นแล้ว ภาพของพ่อแม่ที่กำลังชมฉันที่ท่องสูตรคูณไปร้องไห้ไปมันยังคงติดตา ท่านเป็นเหมือนผู้นำพาหรือว่าจะเป็นพระผู้ช่วยโลกของใบนี้กัน
ถ้าจะเติมเสริมแต่งจนความทรงจำมันเพี้ยนไปหมดแล้วมั้งเนี่ย
การแต่งเติมเป็นสิทธิพิเศษของผู้ที่ยังอยู่ไม่ใช่เหรอ และพวกเราเองก็ ต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป เพื่อรักษาสายสัมพันธ์กับผู้ล่วงลับไปแล้วยังไงล่ะ
อ๋อ
ทั้งหมดก็เท่านี้สินะครับ
อืมแต่ว่าลองไปเดินดูอีกสักรอบน่าจะดีกว่า เออ เริ่มแล้วเหรอเนี่ย
อ๋อ
ต้องรีบไปบอกซึคิโกะแล้วสิ
เอ้ย
อะไรเล่าเวลาแบบเนี้ย
ผมอยากให้ไปอธิษฐานกับเทวรูปแมวนะครับ ว่าขอยกเลิกสิ่งที่ขอไปเมื่อวานเนี้ย
อะไรนะ
เทวรูปแมวนั่นน่ะมีพลังทำให้ความปรารถนาเป็นจริงได้ถึงจะฟังดูไม่น่าเชื่อก็เถอะนะแต่ว่า
เรื่องนั้นน่ะฉันก็ต้องเชื่ออยู่แล้วสิ
เรื่องนั้น
ตอนนั้นฉันยังเด็กก็เคยมีความปรารถนาที่เป็นจริงอยู่ ในตอนนั้นฉันปรารถนาที่จะคืนดีกับซึคิโกะที่ทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กน้อยยังไงล่ะ
แบบนั้นเองเหรอ
และในตอนนั้นฉันก็ได้เอาสิ่วมาแกะสลักไม้สร้างเป็นรูปปั้นแมวขึ้นมา ด้วยสิ่วกับไม้จากเทพแมวยังไงล่ะซึคิโกะดีใจมากเลยนะ
ถ้างั้นสถานการณ์นี้ก็ด้วยเหรอ
อืม อาจเป็นเพราะคำขอเมื่อคืนก็เป็นได้ฉันก็คิดอยู่เหมือนกัน
ถ้าอย่างนั้นก็ยกเลิกมันซะสิแล้วทุกอย่างจะต้องกลับเป็นเหมือนเดิมอย่างแน่นอน
อย่างนั้นเหรอ
อืม เชื่อผมสิ
เออ เออ เข้าใจแล้ว เทพแมวเอ๋ยเรื่องที่ขอไปเมื่อคืนน่ะถือว่าไม่นับก็แล้วกันทำให้ไม่เคยเกิดขึ้นเลยก็ดี
โอ้
ดูเหมือนเทพแมวจะไม่ยอมฟังเราซะแล้วล่ะ
ไม่ใช่ การยกเลิกต้องได้ผลแน่นอนเฮ้ย
นี่จะไปไหนเนี่ย
เอ๊ะ เอ๊ะ ฮะ กลับมาแล้ว ที่ความปรารถนาของคุณเหล็กกล้าทำลายไปมีแค่ห้องเก็บของเท่านั้นเอง ถ้าอย่างนั้นแล้วสถานการณ์นี้ล่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ ถ้าเป็นข้างนอกโทรเข้ามาได้อย่างนั้นเหรอ อะโหล
โย่เป็นอะไรไปองค์ชายโรคจิต เป็นหวัดหรือไงฮะ
เปล่านี่ก็สบายดีนะ
หรือกำลังคิดอยู่ว่าเพราะเห็นเป็นวันเปิดเรียนเลยโดดหน้าตาเฉยอย่างนั้นสิท่านิสัยไม่เดียวซะเลยนะ
โดดเหรอ ไม่ใช่หยุดเพราะไต้ฝุ่นหรอกเหรอ
หา อากาศมันร้อนจนเสียสติไปแล้วหรือไงอะไต้ฝุ่นอะไรนั่นพอตอนเช้ามันก็หายไปหมดแล้วนี่โอ้โหคุณยาจีจะไปไหนอะโทษทีแต่แค่นี้ก่อนนะ
อ๋อ หรือแปลว่านี้ คือสิ่งที่ใครบางคนไปขอกับเทพแมวไว้ ถึงจะอยู่ชั้นหนึ่งเหมือนกัน แต่น้ำกลับท่วมไม่ถึงห้องครัวหรือว่าห้องนั่งเล่นเลยอะแปลว่านั้นก็ต้อง เป็นความปรารถนาของผู้ขอด้วย
ทิ้งไพ่ลงมาจากมือ
อย่างเช่น เพื่อที่จะได้กินข้าวกับทุกคน
แต่ก่อนอื่นก็ต้องดูไพ่ในมือก่อนว่าเป็นยังไง
หรือเล่นไพ่ด้วยกันอย่างสนุกสนาน
ถึงจังหวะถมมาไพ่จะแรง แต่หลังจากนั้นก็ลงต่อไม่ได้แล้ว คนสุดท้ายที่เหลือไพ่บนมือจะกลายเป็นที่โหล่ค่ะ ไพ่แต่ละใบจะมีความแข็งแกร่งของตัวเอง สามจะเป็นไพ่ที่เล็กที่สุด สี่ ห้า แล้วก็หกจะเป็นไพ่ที่ใหญ่ขึ้นตามลำดับค่ะ
คือว่านะอาซึกิอาซึสะ ฉันมีเรื่องอยากจะขอร้อง
ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปแล้วไม่มีใครมาช่วยจะทำยังไงล่ะ ทุกคนก็จะเป็นดั่งอดัมกับอีฟ แล้วมาสร้างครอบครัวใหม่กันใช่ไหม
หา
ฉัน ฉันก็จะพยายามเหมือนกัน คือว่านายโรคจิตเองก็พยายามให้ได้ทีมฟุตบอลสักทีมละกันนะ
นั่นน่ะพูดถึงอนาคตแบบไหนเหรอแล้วทำไมถึงคิดว่าต้องอยู่ที่นี่แบบนั้นด้วยเล่า
เรียกมาเพราะแบบนั้นไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่เด็ดขาดเลย
แล้วเรื่องอะไรล่ะ
เออเออเอ้ย มีเรื่องอยากจะขอร้องอยู่นะ ช่วยไปคุยกับประธานให้หน่อยได้ไหมอ่ะ ที่ชั้นสองไม่สิที่ห้องครัวก็ได้อ่ะเพราะที่นั่นน้ำมันเข้าไม่ถึงแน่
ทำไมล่ะ
ไม่ว่ายังไงก็เถอะขอร้องละแค่สิบนาทีก็ได้นะ
ไม่เอาหรอก
เอ๊ะ
เพราะฉันเกลียดคนคนนั้นไงล่ะ แล้วก็ ถ้าคิดว่าจะทำให้คนอื่นยอมทำตามที่พูดง่ายๆแล้วก็เข้าใจผิดแล้วล่ะ อย่างน้อยก็ต้องอธิบายมาก่อน ทำให้ฉันเชื่อให้ได้สิ ทางนี้จะพยายามเข้าใจเหมือนกัน
ฉันมีเรื่องที่ต้องพูดกับซึซึคาคุชินะ แล้วก็ให้ประธานฟังด้วยไม่ได้ เธอคนนั้นเป็นพวกขี้เหงาอะถ้าต้องรู้เรื่องทั้งหมดก็น่าสงสารเหมือนกันนะ โอ้
รุ่นพี่คะขอคุยหน่อยได้หรือเปล่าคะ
อ๋อมีอะไรเหรอ
อาซึกิอาซึสะนะไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ให้ความร่วมมือเสมอ สักวันผมคงต้องตอบแทนน้ำใจของเธอบ้างแล้วนะ
อะ ในที่สุดก็มาจนได้สินะคะ เตรียมไพ่เล่นสลับพร้อมแล้วล่ะค่ะ พอทั้งสองคนกลับมาเราจะเริ่มเล่นค่ะ ไพ่สามดอกจิกอยู่ที่ฉัน ฉันเป็นคนเริ่มสินะคะ
สนุกมากขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่ะ เพราะฉันชอบเล่นสลาฟยังไงล่ะ
ไม่ใช่แบบนั้นสิ เธอสนุกกับสถานการณ์นี้อยู่อย่างนั้นสินะ
เอ๊ะ ไม่ค่ะ ไม่มีคนที่สนุกเวลาต้องเห็นน้ำท่วมบ้านตัวเองหรอกนะคะ
ซูซูคาคุชิ เธอจะยอมรับสถานการณ์แบบนี้ไม่ได้นะ
หมายความว่ายังไงเหรอคะ
แบบนี้มันไม่ปกติแล้วนะ ถ้าบ้านนี้พังไปแล้วก็ เธอจะทำความสะอาดแบบที่ชอบไม่ได้แล้วนี่
ดีแล้วล่ะค่ะ ความจริงเรื่องที่ต้องทำความสะอาดก็เริ่มขี้เกียจแล้วเหมือนกัน ห้องอาบน้ำก็ใหญ่เกิน ห้องส้วมก็มืดเกิน ทางเดินก็ยาวเกิน ห้องที่ไม่ได้ใช้ก็มีเยอะ แค่จะอยู่กับพี่สองคน บ้านแบบเนี้ยไม่จำเป็นหรอกค่ะ
ซูซูคาคุชิ
รุ่นพี่เคยพูดไว้ก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ จะเป็นพี่ชายของฉันก็ได้นะ เรื่องนั้นยังมีผลอยู่ไหมคะ ไม่ได้อยากจะหวังอะไรมากกว่านี้ เพราะงั้นถ้าจะขอให้มาเป็นพี่ของฉัน จะรับได้หรือเปล่าคะ ถึงจะตกลงก็ไม่ได้มีอะไรหรอกนะคะ เหมือนกับคาถาปลอบใจเท่านั้นล่ะค่ะ เพราะอย่างนั้น
ขอโทษนะ
เอ่อ
ผมทำให้ความปรารถนาของเธอเป็นจริงไม่ได้หรอก ผมน่าเป็นครอบครัวของเธอไม่ได้หรอก
เอ่อ
บ้านนี้ไม่ใช่บ้านของผม อยู่ด้วยตลอดไปไม่ได้หรอกนะ ทำให้เธอพอใจตลอดไปก็ไม่ได้เหมือนกันนะ
ทำไมล่ะ ทำไมถึงพูดแบบนั้นล่ะคะ ฉันไม่เข้าใจเลยค่ะ พูดเองไม่ใช่เหรอคะว่าจะเป็นพี่ชายให้ และยังทำเหมือนฉันเป็นน้องสาวทุกที ถ้ามันได้แค่นั้นก็ให้เป็นแบบนั้น อุตส่าห์ทำให้ตัวเองยอมรับมันได้ แค่นั้นก็ยังไม่ได้อย่างนั้นเหรอคะโอ้ พี่เป็นคนขี้โกหกค่ะ ทั้งที่บอกว่าจะอยู่ด้วยกันแท้ๆ ฉันเกลียดคนแบบนั้นค่ะ
ช่วยฟังทีเถอะสกิโกะจัง
ฉันเกลียดเวลาโดนเรียกแบบนั้นค่ะ ปล่อยฉันนะ ปล่อยฉันเถอะค่ะ ทั้งที่ไม่เคยทำอะไรให้ชัดเจนสักอย่าง แต่ช่วงสำคัญกลับมาทำแบบนี้ รุ่นพี่ที่ไม่เคยฟังที่ฉันพูดน่ะ
เอาหน้าฟังก่อนเถอะสกิโกะ สกิโกะ ผมไม่อยากจะเป็นครอบครัว เพราะว่าอยากคบกันแบบอื่นมากกว่า บางทีที่อยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกใจเต้นแบบนั้นแหละมันดีกว่าเยอะเลยนะ
นั่นน่ะรุ่นพี่แค่
พวกเราน่ะอยู่เคียงข้างบนโลกใบเดียวกันอยู่นะ
เอ
จะให้อยู่ที่จุดเดียวกัน และมองทิวทัศน์เดียวกันไปตลอดนะทำไม่ได้หรอกแต่ว่าแค่อยู่เคียงข้างกันแล้วบางครั้งก็แอบอิงกัน มันก็น่าจะทำได้อยู่นะ ครั้งหน้าไว้มาที่บ้านของผมแล้วกัน แล้วมากินข้าวด้วยกันกับครอบครัวของผมนะ แล้วหลังจากนั้นก็มาเล่นไพ่ด้วยกัน เล่นสล็อตด้วยกันกับทุกคนไงล่ะ แบบนั้นนะ แม้จะห่างแต่ก็ไม่ไกล เพราะห่างกันถึงได้สนุก เรามาคบกันแบบนั้นดีกว่านะ
เรื่องไพ่นะ สัญญาแล้วนะคะ
อืม
ถ้าฟ้าโปร่งแล้วต้องเล่นนะ สัญญาแล้วนะคะ
ถ้าฟ้าโปร่งจะเล่นแน่นอน อ๋อ ความปรารถนาของสึซึคาคุชิโดนยกเลิกไป ทั้งบ้านโยโคเดระและบ้านสึซึคาคุชิต่างกลับมาเหมือนเดิมและชีวิตแบบปกติก็กลับมา และวันนี้หลังจากผ่านมาสองอาทิตย์ ผมได้ชวนให้สึซึคาคุชิมาเที่ยวบ้านเป็นครั้งแรก พร้อมกับคุณเหล็กกล้าและอาซึกิอาซึสะ แต่มีเพียงคุณเหล็กกล้าเท่านั้นที่ผมเรียกออกมาเจอที่อื่นก่อนนะครับ นี่เป็นทะเบียนบ้านโยโคเดระครับ เชิญดูจำนวนคนได้เลยนะ ต่อให้เป็นคุณเหล็กกล้าก็เถอะ เพียงเท่านี้ก็จะได้รู้สักทีว่าผมไม่มีน้องชายอยู่จริงๆ
ไม่นึกเลย มันเป็นแบบนั้นเองน่ะเหรอ
เชิญทำตามใจชอบได้เลยครับ เออ
ไม่เป็นไรแล้ว ไม่ต้องกังวล
เออ
ถึงนายจะไม่ได้มีตัวตนบันทึกเอาไว้ที่ไหนเลย แล้วก็ดูเหมือนจะไม่เคยมีตัวตนอยู่บนโลกนี้เลยก็ตาม แต่ฉันจะเป็นพวกพ้องของนายเสมอ ฉันเข้าใจดี ว่านายที่อยู่อย่างโดดเดี่ยวนั้นต้องการครอบครัว แล้วก็เพื่อเรื่องของเราสองคนด้วย
เอ๊ะ
ที่จริงเมื่อวันก่อนได้ยืนยันกับซึคิโกะแล้ว ซึคิโกะน่ะบอกว่าเรื่องตัวตนของโยโคเดระคนน้องอะไรนั่นจะเป็นยังไงก็ช่าง เมื่อเป็นแบบนั้นก็ไม่มีเรื่องที่ต้องกังวลแล้วล่ะ
ไม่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 หยุดก่อนเลยนะ
แน่นอนว่าฉันยังชอบซึคิโกะอยู่ และนี่ไม่ได้เป็นการนอกใจด้วย ไม่ว่าฝั่งไหนก็เอาจริงนะ ถ้าฉันกับนายแล้วก็ซึคิโกะเป็นครอบครัวเดียวกัน ทุกคนก็จะมีความสุข
แบบว่า หมายความว่ายังไงเหรอ
นายนี่มันซื่อบื้อจังเลยนะ จะอะไรซะอีกเล่าส สรุปก็คือว่า
โอ้โหอลังชาง
ฉันเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันน่ะแล้วก็
ปรบมือให้ กดไลค์ให้เลย
เราก็รู้อยู่แก่ใจแล้วล่ะไม่ได้ช็อกอะไรทั้งนั้น นายโรคจิตไม่ได้ผิดอะไร ถ้าหากถ้าหากว่าจะมีคนที่ผิดแล้วก็ นั่นคงจะเป็นตัวฉันเอง ได้โปรดเปลี่ยนฉันให้เป็นคนใหม่ทีเถอะ
君に baby sweet very love 本当の気持ちだけ分け合えたらいいのにな。願いを叶えてよ。 C U T E ファニタ君君シャニタン P I T T Y タニタニ very love 大好きのハートもごめんねの涙も本当は素直に見せたくて伝えたい想いと裏返しの態度上手になれない心もよ。どうして空回り胸がギュッとなる近い距離がもどかしいよね。届けたいの君と baby sweet very love きっとぎこちなくてでもねまっすぐに見つめて空色映したい。もっと baby sweet very love せめて君の前では笑って誇って溢れたありのままでいたい。だから baby sweet very love 一緒に始めよう。
ตอนต่อไปเด็กสาว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ